ห้วยทับเสลาถือกำเนิดในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี ห้วยทับเสลารินไหลอยู่ในผืนป่าผลัดใบ ช่วงฤดูแล้งมีน้ำน้อย หลายช่วงในร่องลำธารน้ำแห้ง แต่ถึงอย่างไรยังมีน้ำให้สรรพสัตว์เข้ามาดื่มกินตลอดทั้งวัน เริ่มจากสัตว์ปีกขนาดเล็ก พวกผีเสื้อ นกมากมายหลายสายพันธุ์ มีทั้งนกน้ำและนกชนิดอื่นๆ ถ้านั่งอยู่ริมห้วยจะพบนกจำนวนมาก บินผ่านมา บินผ่านไป บ้างแวะพักในริมห้วยสายนี้ ที่พบมีทั้งนกหาง่าย เช่น นกเขา นกกระยาง นกกาน้ำ ไปจนถึงนกหายาก พวกนกหัวขวาน นอกจากนก ห้วยทับเสลายังเป็นที่อยู่ของสัตว์เลื้อยคลาน เป็นที่หากินของสัตว์ใหญ่อย่างระมั่ง เป็นห้วยที่โปรดปรานของวัวแดง ส่วนสัตว์ขนาดใหญ่ชื่อช้าง แวะเวียนมาเสมอ ห้วยทับเสลาช่วงสุดท้ายปลายทาง รินไหลออกไปสู่อ่างเก็บน้ำกว้างใหญ่ ในนามอ่างเก็บน้ำทับเสลา ซึ่งมีแขนงน้ำอื่นๆไหลรวมอยู่ด้วย และนี่คือหนึ่งในต้นน้ำแม่น้ำสแกกรัง แม่น้ำสาขาสำคัญของแม่น้ำเจ้าพระยา ใครไม่เคยมาห้วยขาแข้งอยากให้ลอง ใครเคยมาแล้วอยากให้มาซ้ำ ห้วยทับเสลาในเงาป่าอุดม ช่วงฤดูแล้ง สวยกว่าที่คิด ขอบใจไทยแลนด์ สวัสดีครับ